อำเภอพบพระจัดพิธีรำลึกวันทหารผ่านศึกค่ะ ที่สนามกลางบ้านทหารผ่านศึกตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากได้จัดงานรำลึกวันทหารผ่านศึกนายปรีชาเก่งกล้าปลัดอาวุโสรักษาราชการแทนในอำเภอพบพระเดินทางมาเป็นประธานในพิธีวันทหารผ่านศึกและได้รับมอบดอกป๊อปปี้ที่ระลึกวันทหารผ่านศึกจากอดีตทหารผ่านศึกเนื่องในวันทหารผ่านศึกประจำปี 2560 โดยในช่วงเช้ามีพิธีทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 9 รูปเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณทหารผ่านศึกที่ได้ล่วงลับไปแล้วจากนั้นได้มีพิธีวางพวงมาลาหน้าศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจอดีตทหารผ่านศึกพร้อมครอบครัวและประชาชนพร้อมด้วยอดีตทหารในพื้นที่อำเภอพบพระเข้าร่วมพิธีจำนวนกว่า 80 คนและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีกว่า 100 คนประธานในพิธีนำวางพวงมาลาหน้าองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจากนั้นผู้ร่วมพิธีได้วางธาตุหินเป็นที่ระลึกของวันทหารผ่านศึกและร่วมกันยืนสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยแด่เหล่าทหารที่ผ่านสมรภูมิรบจากนั้นอดีตทหารผ่านศึกได้ทำการยิงปืนเพื่อเป็นการสดุดีและรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึกที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกปักรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติให้คงอยู่ถึงทุกวันนี้เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ทหารผ่านศึกในพื้นที่ของอำเภอพบพระที่ผ่านสมรภูมิรบร่มเกล้าในจังหวัดพิษณุโลกสมรภูมิรบเขาค้อในจังหวัดเพชรบูรณ์และสมรภูมิรบประตูผาในจังหวัดน่านวันทหารผ่านศึกเป็นวันที่ประชาชนทั่วไปอีกทั้งส่วนราชการภาคเอกชนมีส่วนร่วมในการส่งเสริมเชิดชูเกียรติและเอื้ออาทรต่อทหารผ่านศึกวีรชนผู้กล้าที่เสียสละเพื่อแผ่นดินอีกทั้งในวันทหารผ่านศึกเป็นวันที่อดีตทหารผ่านศึกได้มาพบปะพูดคุยกันกับเรื่องราวในอดีตที่ได้สร้างวีรกรรมอันดีความภาคภูมิใจของตนและประเทศชาติ